อืม ไคโด อาหารตัวเองไม่ใช่อันนี้ ของตัวเองเป็นไก่บดค่ะ ไม่ใช่ปีกไก่ค่ะ โอเคไหมคะคุณไคโด เมื่อก่อนนะ ไม่เคยมานั่งกวนแบบนี้นะ พอแบบเริ่มให้อาหารของอร่อยอร่อยนี่แบบ อืม เห็นกินอะไรไม่ได้เลย ที่แม่ไม่อยากให้หนูกิน เพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพหนูรู้หรือเปล่า ฮะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ อาหารของคนกับหมา หมาก็ต้องกินในส่วนของหมา รู้เปล่า อาหารของคนนะหนูจะกินไม่ได้ หนูจะเป็นโรคตับโรคไตหรือเปล่า โอเคไหม โอเคไหมลูก หืม หนูจะเป็นโรคตับโรคไตเอา อืม นี่นะคะ ด้านหลังเป็นตู้แช่อาหารของเขานะคะ ซื้อมาเพื่อไคโดโดยเฉพาะเลยนะ มันก็จะมีแบบเป็นพวกแบบ อะไรอะ ไก่บดอะไรอย่างนี้ โครงไก่บดของเขาเอง นะคะ โอเคไหมลูก หนูจะกินอาหารของคนไม่ได้ มัน คือหนูกินได้เป็นครั้งคราวน่ะ หนูจะกินบ่อยๆ มัน มันไม่ได้ไง มัน มันอันตราย ต่อสุขภาพหนู รู้เปล่า แค่นี้หนูก็เป็นหมูแล้ว คนอื่นเขาก็ว่าหนูไม่ออกกำลังกายแล้ว บางคนบอกว่าเขาไม่ออกกำลังกายนะ ทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ พาออกกำลังกายบ่อยนะ สงสัยแบบ แต่คงจะกินแบบโปรตีนเยอะเกิน มันก็เลยอ้วน เขาไม่อ้วนหรอก เขาก็สมส่วนเขาแหละทุกคน <laughs> อืม น่าเอ็นดูจริง ของไคโดไก่ยังไม่ละลายเลยลูก ไก่ของหนูยังไม่ละลายเลย นะคะ ด้านหลังเป็นตู้แช่ อาหารโปรดของโปรดของไคโดนะคะ มีทั้งขนมแล้วก็เป็นไก่ด้วย อืม น่าเอ็นดูจัง มาขอกินอยู่เงี้ย หมูต้มก็กิน หมูจุ่มก็กิน อืม ไก่ทอดแม่ไม่ให้กินหรอก เพราะว่าไคโดก็ต้องกิน เดี๋ยวไคโดก็ได้กิน ไก่บด คาบโต๊ะไปแล้วล่าสุด ไคโด โดครับ โดครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมคือหมา ผมไม่ใช่หมู แล้วก็ไม่ใช่หมี ไม่ใช่ตัวอะไรทั้งนั้น ผู้คนชอบเข้าใจผิดว่าผมเป็นหมี อุ๊ย ใครมา อุ๊ย มีรถมาจอดหน้าบ้านไปดูสิ เร็ว มีรถจอดหน้าบ้าน อุ๊ย เฮ้ ดูทำหน้า มีรถจอดหน้าบ้าน ไปต้อนรับหน่อยเร็ว ใครมาแล้ว ไป อ่า ไม่ไปด้วย เฝ้า เฝ้าไก่ เฝ้าไก่ เฝ้าไก่ทอด ไปดูสิ ใครมา ไป ไปดูก่อน ไป <laughs> ใครมาไปดู เร็ว ไปดูสิ ไม่ไปจ้า ก็ยังห่วงไก่อะเนาะ นี่ ไก่ทอดจ้า โอเค บ๊ายบาย